ลูกเกดมีดีมากกว่าคุณคิดค่ะ แล้วเรามาดูซิว่าเวลาเรากินลูกเกดเนี่ยได้อะไรบ้าง หลายคนนะคะจะทำขนมทำอะไรแต่มีอะไรแล้วก็ก็จะใส่ลูกเกดด้วย เคยมีใครรู้ไหมคะว่าประโยชน์ของลูกเกดเนี่ยมีอะไรบ้าง และสิ่งหนึ่งก็คือถ้าเราทานลูกเกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเกิดผลอย่างไร วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วนะคะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ ลูกเกด ลูกเกดเป็นหนึ่งในอาหารว่างนะคะ ที่พี่ปลาบอกเลยว่าโอ้โหหลายคนเขาเนี่ยเวลาที่อ่านหนังสือดูภาพยนตร์หรือทำอะไรก็จะกินลูกเกดไปด้วย เป็นไงคะ ยิ่งกินยิ่งเพลิน พี่ปลาบอกเลยนะคะ นอกจากความอร่อยแล้ว ลูกเกดก็ยังให้ประโยชน์ดีๆมากมายต่อสุขภาพ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ ว่าให้ ดีๆเนี่ยมีอะไรบ้าง สารอาหารสำคัญจากลูกเกดนะคะ เชื่อไหมคะว่าลูกเกดมีสารอาหารที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่น้อยไปกว่าการรับประทานผักหรือผลไม้ประเภทอื่นๆ โดยเฉพาะสารอาหารหลักได้แก่ อันที่หนึ่งธาตุเหล็ก ลูกเกดก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งอาหารนะคะ ที่อุดมไปด้วย ธาตุเหล็กที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้าเรากินลูกเกดครึ่งถ้วย จะได้ธาตุเหล็กประมาณ หนึ่งจุดสาม มิลลิกรัมเลยค่ะ หรือคิดเป็นร้อยละเจ็ดของปริมาณธาตุเหล็กที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน ซึ่งเชื่อไหมคะ ธาตุเหล็กนี้มีส่วนช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง และมีส่วนช่วยในการป้องกันโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กด้วยค่ะ อันที่สอง ไฟเบอร์ หากเรารับประทานลูกเกดครึ่งถ้วย ร่างกายก็จะได้ไฟเบอร์ประมาณ สามจุดสาม กรัม โดยไฟเบอร์หรือใยอาหารเป็นสารอาหารที่สำคัญที่มีส่วนช่วยในการขับถ่าย และช่วยในกระบวนการทำงานของระบบย่อยอาหาร รวมถึงยังดีต่อการลดน้ำหนัก เพราะช่วยให้รู้สึกอิ่มได้นานมากขึ้น อีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและระดับของไลโปโปรตีนด้วยค่ะ อื้อหือ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ การที่เราทานลูกเกดแล้วรู้ประโยชน์เนี่ยยิ่งทำให้เราอยากทาน ข้อที่สาม สารต้านอนุมูลอิสระ เราจะพบสารต้านอนุมูลอิสระได้จากอาหารจำพวกผักและผลไม้ รวมถึงผลไม้อบแห้งอย่างลูกเกดด้วย ร่างกายของเรานะคะจำเป็นจะต้องได้รับสารต้านอนุมูลอิสระ เพื่อทำหน้าที่ในการปกป้องเซลล์ต่างๆของร่างกายไม่ให้ถูกทำลายจากสิ่งแปลกปลอม หรืออนุมูลอิสระที่เข้าสู่ร่างกาย รวมถึงยังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งอีกด้วยค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าในลูกเกดจะให้สารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มของไฟโตนิวเทรียนค่ะ ที่มีส่วนช่วยในการป้องกันความเสียหายต่อระบบเซลล์และ ดี เอ็น เอ รวมถึงยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองอีกด้วย คราวนี้เรามาดูต่อ โอ้โห ข้อที่สี่ แคลเซียมค่ะ เชื่อไหมคะ ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์จากนมเท่านั้นนะคะ ที่อุดมไปด้วยแคลเซียม เพราะหากคุณกินลูกเกด คุณก็จะได้รับแคลเซียมที่มีประโยชน์ด้วยเหมือนกัน เพราะแคลเซียมมีส่วนช่วยบำรุงให้กระดูกและฟันแข็งแรง สำหรับสตรีที่อยู่ในช่วงวัยหมดประจำเดือน การรับประทานลูกเกดที่อุดมไปด้วยแคลเซียม ก็จะมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน ซึ่งเป็นอาการทางสุขภาพในกลุ่มคนที่มีอายุมากขึ้น โดยลูกเกดครึ่งถ้วยสามารถให้แคลเซียมสูงถึง สี่สิบห้า มิลลิกรัม หรือคิดเป็นร้อยละสี่ของปริมาณแคลเซียมที่ร่างกายคุณได้รับในแต่ละวันด้วยนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกว่าเป็นไงคะ ลูกเกดนอกจากอร่อยแล้วเขายังมีประโยชน์อีกด้วย อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ ใครมีอะไรดีๆแชร์กันเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของลูกเกดประโยชน์ของเขาจริงๆมีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ ประโยชน์ต่อสุขภาพของลูกเกดนะคะ เรามาดูเลยว่าประโยชน์ต่อสุขภาพของลูกเกดมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง มีส่วนช่วยลดความดันโลหิต ซึ่งบอกแล้วนะคะว่าความดันโลหิตที่สูงขึ้นเนี่ย เขาพูดเลยนะคะว่าเราจะต้องรับประทานยาและมีการศึกษาก็พูดเลยนะคะว่าลูกเกดมีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพของหัวใจ และมีส่วนช่วยลดระดับความดันโลหิตได้แต่ย้ำนะคะ ถ้าใครมีภาวะโรคหัวใจอยู่ยังไงก็ต้องไปตรวจนะคะ การที่เราจะรับประทานอะไรมากเกินไปไม่ได้เกิดผลดีกับร่างกาย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม และที่สำคัญถ้าเรามีโรคประจำตัวอยู่ เราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ตรวจตามนัด แล้วก็ดูแลสุขภาพของเราด้วย ข้อที่สองช่วยในการย่อยอาหาร ใครที่รู้สึกว่าหืมช่วงนี้อาหารไม่ค่อยย่อยเลยพี่ปลา ลองหาลูกเกดมารับประทานนะคะ เพราะในลูกเกดนั้นมีไฟเบอร์สูง จึงมีสรรพคุณช่วยลดอาการท้องผูก ช่วยในการลำเลียงอาหารและกากอาหารในระบบทางเดินอาหารได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่สามดีต่อสุขภาพช่องปาก ลูกเกดเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพช่องปากของเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะบอกเลยนะคะ การรับประทานลูกเกดจะมีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ที่เป็นตัวการทำให้เกิดฟันผุและก็โรคเหงือก อย่างสเตรปโตคอคคัสมิวแทนส์ค่ะ เห็นไหมคะ การทานลูกเกดอะแต่อย่าลืมนะคะ ลูกเกดหวานๆก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดด้วยป้องกันอาการฟันผุ ข้อที่สี่ ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน ซึ่งมีการศึกษาพบแล้วว่าการที่รับประทานลูกเกดหลังอาหารโอกาสที่ว่ากลูโคสจะลดลง เนื่องจากอะไรคะเขาบอกไฟเบอร์ในลูกเกดมีส่วนช่วยลดระดับอินซูลินไม่ให้มากเกินไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ปาย้ำและย้ำนะคะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพของเรา และก็ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอและใครที่เป็นโรคเบาหวานก็ต้องรับประทานยาเบาหวานพร้อมทั้งไปพบแพทย์นะคะ ข้อที่ห้า อาจจะช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ลูกเกดอบแห้งมีสารต้านอนุมูลอิสระที่อาจจะสูงกว่าผลไม้สดบางชนิด ซึ่งการที่ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระก็จะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ในร่างกาย เนื่องจากสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์และระบบ ดี เอ็น เอ ในร่างกายถูกทำลาย และลดความเสียหายจากอนุมูลอิสระจึงมีส่วนช่วยป้องกันการเป็นโรคเรื้อรังอย่างมะเร็งได้ค่ะ อุ้ยพี่ปลาคะแล้วเราการกินลูกเกดนี่เรากินได้เต็มที่เราแบบทำได้เต็มที่ไม่ต้องระมัดระวังอะไรเลยเหรอคะ พี่ปลากำลังจะบอกค่ะ การทานอาหารทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ย้ำแล้วย้ำอีกว่าต่อให้อาหารนั้นมีประโยชน์มากมายเพียงใด เหรียญมีสองด้านเสมอ การที่เราจะทานอะไรเราก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะ ข้อควรระวังในการกินลูกเกด ลูกเกดอบแห้งมีความหวานมาก พี่ปราณย้ำเลยนะคะ หวานมาก เพราะให้ทั้งน้ำตาลและแคลอรี่ในปริมาณที่สูง ซึ่งหากรับประทานมากจนเกินความจำเป็น ก็อาจจะเสี่ยงทำให้มีน้ำหนักมากขึ้นได้ ผู้ที่เป็นโรคหอบหืดหรือมีอาการแพ้ ก็ต้องรับประทานลูกเกดอบแห้งด้วยความระมัดระวังค่ะ เพราะในลูกเกดอบแห้งมีสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซึ่งมักจะพบในลูกเกดสีทอง โดยสารดังกล่าวอาจทำให้ร่างกายของเรานะคะไวต่อกำมะถัน ส่งผลให้อาการทางสุขภาพที่เป็นอยู่กำเริบหรือแย่ลง แม้ลูกเกดจะช่วยป้องกันอาการท้องผูกและก็ดีต่อระบบการย่อยอาหาร แต่ลูกเกดนั้นหากกินน้อยก็จะเป็นยาระบายเห็นไหมคะ สังเกตตัวเองไหม เวลาทานลูกเกดเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเลยว่าอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ เพราะลูกเกดเนี่ยมีฤทธิ์เป็นยาระบายนั่นเอง แต่ลูกเกดหากเรากินมากเกินไป ก็อาจมีส่วนที่เรียกว่าไงคะ ท้องเสียหรือท้องร่วงได้ เพราะเขาระบายมากเกิน แล้วก็ในเรื่องของโรคเบาหวาน เพราะฉะนั้นลูกเกดพี่ปลาถึงได้เน้นและย้ำว่าทุกอย่างต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็เหมาะสำหรับแต่ละบุคคล ซึ่งคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเวลาจะทานอะไรต้องระมัดระวังไม่ใช่เฉพาะลูกเกดเท่านั้นนะคะ เนื่องจากปริมาณน้ำตาลในลูกเกดที่มีอยู่สูง หากรับประทานมากจนเกินไป เกินไปนะคะ พี่ปลาย้ำจะมีผลต่อระดับอินซูลินในร่างกายของเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยเน้นและย้ำต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ